สวัสดีครับ พี่น้องป้องปกพี่น้องป้องปายมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องวีรพัฒน์ฟาร์มครับต้อนรับสมาชิกใหม่ครับพี่น้อง แวบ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  สมาชิกใหม่ เพิ่งได้สี่โตครับพี่น้อง เหลืออีกสองฟองจักสิออกบ่บุ สี่ตัวมีแต่เทาเหมือนแม่หมดเลยไม่มีขาวเลย นี่ครับพ่อเพิ่นอยู่นี่ พ่อเพิ่นสีขาวครับ พ่อสีขาว แต่ว่าลูกมีแต่สีเทา สี่ตัว สีเทาครับ พอมีสีขาวจักตัวครับพี่น้องถ้ารุ่นอีกสองหน่วยครับ เพิ่งออกมาได้สี่ อยากบืนขึ้นน้ำเขาครับเพิ่นบ่ทันแข็ง <laughs> เพิ่นยังไม่แข็ง กินได้แล้ว ที่หลังแม่แล้ว เพิ่นได้สี่หามือครับ และอีกสองหน่วย มาลุ้นกันว่าสิได้สีขาวก็พอบ่ มาลุ้นกันว่าจะได้สีขาวไหม ครับ โอ้ย หลายคู่ฟอๆเป็นห่วงลูก ห่วงลูก ไข่หกฟองจะได้กี่ตัวเหลืออีกสองฟองครับพี่น้อง มาลุ้นซอยกันครับว่าสิได้จักตัว <laughs> สีขาวสิมีบ่ สีขาวบ่มีเลย มีแต่สีเหมือนแม่ มาแล้วครับ กินเหยื่อแล้ว พี่ไมโลตัวแรกตัวนี้ อืม ตะปุตะปิพี่น้องเอ้ย เห็นรังแม่แล้วครับ ห้อมเป็นตาหักพี่น้อง กำลังเป็นตาหัก ลงมาเลยลงมาเลยลงมา นั่นนะ <laughs> ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้มารอลุ้นกันว่าสิได้ยักโตพี่น้องคลิปหน้าที่อัปเดตใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ